ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทำเอาช็อกมากๆนะคะ เมื่อพิธีกรคนดัง อิงอิงสิทธินีกิติสิทโธ โพสต์ข้อความและภาพลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า ขณะที่เขียนอยู่มีสติไม่ได้อยากประกาศหรือขอความเห็นใจจากใครไม่มีห่วงไม่มีอาวรณ์มันเป็นบันทึกก่อนจะเดินทางไปไกลจากโลกที่โหดร้ายใบนี้สามปีเต็มๆที่ป่วยติดเตียงด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายมันลามไปปอดกัดต่อน้ำเหลืองละหมอบอกให้เขาและน้องๆรับรู้ว่าเราเหลือเวลาน้อยเต็มทีอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ให้เราทำเรากลับภูมิใจว่าเราจะได้ตายในอ้อมกอดคนที่เรารักเพียงพอแล้วชาตินี้ซึ่งเขาพูดเสมอว่าเขาจะอยู่เคียงข้างจนลมหายใจสุดท้ายของเรา แต่แล้วเหมือนฟ้าผ่าต่อหน้าต่อตามีโทรศัพท์โทรเข้ามาถามเสียงดังที่รักทานข้าวหรือยังจ๊ะชีวิตพังพินาศทันทีทำไมเราโชคร้ายขนาดนี้เขาสองคนใจร้ายมากหมอนวดมันรู้ว่าเราป่วยติดเตียงไม่มีแรงไปต่อกรกับมันเราลุกขึ้นทันทีตายไม่ได้ตายไม่ได้ฉันจะอยู่ต่อขอเวลาอีกนิดก็ยังดีสวรรค์วาระสุดท้ายของชีวิตละหากไม่ตื่นพรุ่งนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกหมอบอกอยู่ได้อีกไม่นานเพราะเขารู้เขาถึงทำแบบนี้กับเราความรักเป็นแบบนี้หรอซื่อสัตย์กับเขารักและเทิดทูนมาตลอดผลตอบแทนเป็นแบบนี้เองไม่ได้อยากประกาศแต่อยากให้คนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแบบเรารู้เท่าทันคนอยู่ข้างๆว่าเขาคิดอะไรเราสมควรมอบอะไรให้เขาก่อนตายเพื่อตอบแทนความดีสิบห้าปีที่ดูแลกันมาไม่เคยให้เขาเดือดร้อนหรือทำงานนอกบ้านจัดเงินเดือนให้ทุกเดือนมีเงินใช้ สี่ถึงห้าหมื่น บาทตลอดสิบห้าปีความดีไม่เคยปรากฏมีรถให้ใช้สองคันซึ่งเขาเบิกค่าล้างและค่าน้ำมันต่างหากทุกสัปดาห์ซื้อของก็ขอเบิกต่างหากภาระต่างๆในบ้านเราดูแลทั้งหมดค่าโทรศัพท์มือถือที่เขาใช้คุยกับจุดๆๆเราก็จ่ายให้จากนี้ไปเขาต้องเริ่มต้นใช้ชีวิตเองหาเงินใช้เองเงินที่เคยได้จากเราเขาเอาไปปรนเปรอจุดๆๆและเมื่อเราย้อนไปดูโพสต์เก่าๆของอิงอิงนะคะปรากฏว่าวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยอิงอิงก็โพสต์ข้อความยาวเหยียดระบุถึงอาการของคนที่หมดรักนะคะ